ไกลคักไกลแน่
เขาว่า ระบบการทำงานของขี้คางคาก คือปากมัน
ความถี่แบบ ต่อนาทีน่าจะสูงมากอะ
ชีพจรบ่ คือหยังวะ ไอ้หัวใจบ่ มันสิ
เต้นเร็วมากเลยอะ
มันสิบ่คือกบคือเขียดเด้
เราเห็นเขียดแล้วครับ เขียดขายาวป่ะ อย่าผมไปเด้อ เอาไฟส่องให้ข่อยนะ มันกำลังเหลียวเบิ่งหน้าข่อยอยู่ นี่ครับ มันสีเขียวๆ สวยมากเลยครับ เอาไฟส่องใส่หลังก่อน
เออ มันโยมาให้แล้ว
มันนั่งสองขา
แต่ว่ากระโดดอย่างเร็วเลยนี่ กระโดด
เราคือจับ เดี๋ยวแป๊บนึง ตัวนี้กับตัวใหญ่คือกัน โอ้ ตัวนี้คือตัวใหญ่
สงสัยสิเป็นพ่อว่ะ ตัวผู้ ตัวผู้ ตัวผู้สิน้อย เนี่ย ตัวผู้ก็คือ
เจ้าคือฮู้
แม่น เห็นมันสมพันธุ์กันอยู่มา
แล้วตัวนี้ตัวลูกอะ
เออ ดวงดีครับนั้น สิไปไต่ปลาให้พ้อขี้คางคากเซิงกันก่อน
อันนี้บ่มีสี
นี่แหล้ว หมู่แมงหมู่หยังมาจับ สิได้กินขี้ควายเนาะ มันหอม แล้วมันกิน มันนั่งเฝ้ากองไผกองมันนี่เด้
บ่
แม่น พาลูกมัน นี่เป็นตัวผู้ละ ขี้คางคากตัวผู้ นี่แหล้วก็นอนสองขาก็บ่เป็นหยังเลย พวกสัตว์ปีก
เฮ้ย มันตรงลายอยู่ เป็นลายสีเหลืองตรงกลางครับ ขอไฟหน่อยครับ เหมือนกบเลยอ่ะ
แม่น นี่เขียดโม่ โม่เขาไปปิ้งขายไหมครับ
โอ้ อร่อยมากเลย ที่มันนอนแผ่ราบ
แม่น นี่ละ นี่ละ
มันเป็นด่างๆ เลยอ่ะ
โอ้ ซูมได้เห็นสุอย่างเลย
เอ้ย เหมือนกบเลยนะพี่
แม่น เบิ่งแต่เส้น
เอา เจ้าเหยียบขี้เหรอ
ว่าแม่นนะ ตัวนี้ตัวเมียครับนี่ โอ้ ไข่เต็มท้องเลย
โอ้ แป๊บนึง
ไข่เต็ม ไข่ โอ้ ไข่เต็มท้องเลยพี่
รู้ได้ไงว่ามันเป็นไข่
นี่ครับ ขันตัวผู้คางมันสิเป็นสีลายๆ ทั้งสองฝั่ง มันสิฮ้อง นี่ตัวเมียครับนี่ รับประกัน
อ๋อ สีแดง ไข่เหรอ
ไข่เต็มท้องเลยพี่
ขาสีแดงๆ ในอวัยวะเพศมันอยู่ไหน
บ่รู้ ตรงนี้ อาจารย์แกง
โอ้ เขาก็สิมาซื้อหมดประเทศ
เนื่องจากวันนี้วันที่ 30 พรุ่งนี้วันที่ 1 กรกฎาคม ตอนนี้เรายังไม่เห็นตัวเลขเลยครับว่ามีอะไรชัดเจนหรือเปล่า
ตีกันเอาเอง
ให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆ นะครับ แต่ดูที่แน่ๆ
โอ้ คืออ้วนแท้
นะครับ
กินแมงนี่ กินแมง
ปาก และที่สันหลัง
สีส้ม
สีส้ม
บ่แม่น ไม่ใช่เราสีแต้มใหม่
สีมาส้นกล่องผมเลย
กันมาจับมัน
เท้าแดงครับ แล้วก็กลางหลังสีแดง
มันมีหลายสายพันธุ์เลย
นี่สีแดงแบบชัดมาก
ชอบบ้านเขาเกียบที่สุรินทร์เขาบ้านกินนะ ไปลวกกัน เอาเส้นเมาออก ผัดเผ็ด
แล้วเหลียวเรา
มันเอาเสาอากาศทักทายกันด้วย ทำอะไรกัน